วันนี้เจอกับเอสอีกแล้วนะคะ วันนี้เอสจะมาแนะนำแล้วก็มาสอนกระเป๋าทรงนี้กันเลยค่ะซึ่งทรงนี้คือเป็นกระเป๋ารูดนะคะ เดี๋ยวเอสขอถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะว่ามันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ นี่ไง ซึ่งกระเป๋าทรงนี้นะคะ มันจะเป็นกระเป๋าที่สะพายได้ด้วยเปมาด้านข้างก็ได้นะคะ เพื่อนๆ มันน่ารักมากจริงๆเลยนะ เพราะกระเป๋าทรงเนี้ยเหมาะสำหรับสะพายข้างได้สบายเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วทำได้หลายขนาดนะ จะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูไซส์ที่เอสอยากจะแนะนำเพื่อนๆคือไซส์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ อันนี้คือผลงานด้านนอกนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่ากระเป๋ารูดย่นเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่เราจะใส่เชือกด้วยนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเอสจะมีการตัดต่อด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะตัดต่อก็ได้หรือว่าใช้ลายผ้าไปทั้งชิ้นส่วนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือมีสาย เอสจะใส่สายอยู่ที่ด้านข้างด้วย เดี๋ยวเรามากลับดูด้านในกันค่ะ ซึ่งกระเป๋าด้านนอกด้านในเนี่ยเป็น pattern เดียวกันนะคะเพื่อนๆปึ๊บ อันนี้คือด้านในนะคะ อันนี้คือด้านในของตัวกระเป๋า อ่ะเรามาดูด้านนอกกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใบเนี้ยเดี๋ยวเอสจะสอนขั้นตอนการทำให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือเป็นกระเป๋าชิ้นงานของเอสสำเร็จนะคะ จากริมนี้เป็นเชือกรูดเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ ขั้นตอนในการทำกระเป๋าใบนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยตรงนี้คือ pattern ถ้าเพื่อนๆได้สังเกต pattern ตัวนี้นะคะ ความกว้างตัวนี้เอสจะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ แต่เอสขอย้ำนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่เพื่อนๆนะ ไปดัดแปลงเอาได้นะคะ ส่วนจากปากตรงนี้ลงมานิ้วครึ่ง อันนี้คือตำแหน่งที่เราจะรูดกันนะคะ แล้วส่วนตรงนี้คือลงมาเซนครึ่ง อันนี้คือเป็นช่องที่สำหรับเพื่อนๆขีดเส้นไว้ใส่เชือกกันนะคะแล้วเรามาดูเมื่อกี้ความกว้าง 11 นิ้วเนาะ ส่วนความยาวตรงนี้อยู่ที่ 12 นิ้ว แต่บังเอิญว่ากระเป๋าใบนี้มันต้องสันทบยาวไป เพราะฉะนั้นการสันทบอีกชิ้นหนึ่งก็คือรวมกันเป็น 24 นิ้วนะคะส่วนตรงนี้คือก้นเนี่ยจากริมตรงนี้ค่ะ 1 นิ้วครึ่งมาตรงนี้ 1 นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้คือแนวสันทบนะเพื่อนๆเรามาดูผ้ากันดีกว่าค่ะ ผ้าที่เอสใช้นะคะ ตัวนี้คือผ้าตัวด้านนอกนะคะ คือผ้าตัวนี้เอสจะไม่ต่อนะ อย่างที่เอสแนะนำเพื่อนๆนะว่าจะต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้ ลูกค้าบางคนอาจจะตัดต่อครึ่งนึงให้มันเป็นคนละสีเหมือนตัวอย่างของเอสหรือไม่ก็ตัดต่อเป็นเฉียงก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ลองดูนะคะ ลอง adapt ดู ส่วนตัวนี้คือผ้าซับในนะคะ พยายามให้มันสีมัน match กันเนาะกระเป๋าเราจะได้สวยนะคะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปคือเชือก อันนี้คือเชือก ซึ่งเพื่อนๆก็รู้แล้วแหละว่าเชือกรูดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 เส้นด้วยกันนะคะ ซึ่งเส้นนี้เชือกรูดตัวนี้เอสตัดความยาวอยู่ที่ 30 นิ้วนะคะ 2 เส้นมันจะได้รูดสลับกันซ้ายขวานะคะเพื่อนๆ สลับกันซ้ายขวาอย่างนี้ส่วนเส้นนี้คือเส้นยาว เส้นยาวนี้เอสไว้ใส่พวกสะพายเนาะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ 45 นิ้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะรูดอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นทั้งรูดทั้งสะพายก็ตัด3เส้นเหมือนเอสเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเย็บกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเรามาดูวิธีตัดผ้ากันดีกว่า ซึ่ง pattern ที่เอสแนะนำเพื่อนๆเนาะอันนี้เอสเผื่อเย็บโดยรอบประมาณ1เซนนะคะ อย่างที่บอกนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่เพื่อนๆนะคะเรามาดูกันเลยเดี๋ยวขอตัดก้นก่อนเนาะเพราะอันนี้คือการตัดก้นนะคะ ก้นตรงนี้อย่างที่เอสบอกนะว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็อยู่ที่เรานะ ถ้าเราต้องการให้ก้นมันเล็กมันใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ สามารถตัดขนาดได้เลย แต่ของเอสอยู่ที่ประมาณ1นิ้วเนาะนิ้วกว้าง1นิ้วยาว1นิ้วนะคะ ก้นตรงนี้สำเร็จอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะคะตัวนี้คือผ้าด้านถูกส่วนซับในตัดเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอสขอขีดเส้น ตำแหน่งที่เราจะเย็บเชือกด้วยนะคะ mark ไว้เลยนะคะเพื่อนๆ mark ไว้ฟืบตรงนี้นะคะสองด้านเลยนะสองด้านเลยนะโอเคอีกด้านหนึ่งก็ทบ mark อย่างนี้ก็ได้ค่ะมันจะได้เหมือนกันเนาะขีดนำทางไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเอสขอวัดก่อนนะนี่อันนี้เพราะอะไรตรงนี้อาจจะเป็น2นิ้วก็จริงเพราะว่าเอสเผื่อไว้ด้วยนะตะกี้อะค่ะเผื่อเย็บอะค่ะเดี๋ยวขอขีดเส้นก่อนนะคะ mark ไว้ตำแหน่งจริงโอเคเรียบร้อยทีนี้ซับในก็ตัดก้นเหมือนกันค่ะตัดก้นอย่างเดียวเลยนะวางเหมือนเดิมนะคะกัดเข็มหมุดเหมือนเดิมเลยจะได้ไม่ดิ้นเนาะเวลาเพื่อนๆจะตัดผ้านะคะกัดเข็มหมุดไว้ตามตำแหน่ง pattern กระเป๋ารูดเนี่ยมันเย็บง่ายจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้ลองทำนะและอีกอย่างหนึ่งมันน่ารักด้วยเพื่อนๆทำไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็แล้วแต่เรานะ pattern มันก็แค่ทรงสี่เหลี่ยมนี่เองค่ะแล้วเราก็จะมาใส่เชือกกันที่ปากกระเป๋าโอเคเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเย็บกันดีกว่าค่ะเพราะว่าผ้าจริงๆแล้วมันมีแค่2ชิ้นนี้เองค่ะเดี๋ยวเอสจะมาเริ่มเย็บให้เพื่อนๆดูนะจากที่เอสย้ำอีกทีนึงนะว่าจากริมเนี้ยลงมานิ้วครึ่งนะคะริมนี้คือปากกระเป๋าเนาะส่วนลงมาตรงเนี้ยให้เราโผล่ช่องไว้ใส่เชือกนะคะอันนี้เอส mark ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเอสจะมาลองเย็บให้เพื่อนๆดูนะคะเริ่มเย็บก่อนเลยอย่างที่เอสบอกนะว่าเริ่มต้นเราต้องย้ำไว้ก่อนนะริมผ้าเราจะได้แข็งแรงนะคะแน่นนะคะ พอถึงตรงเนี้ยที่นิ้วครึ่งตรงเนี้ยที่เราตาม pattern ให้เพื่อนๆกดย้ำไว้ก่อนเลยพอย้ำเสร็จโผล่ช่องนะคะข้ามมาอีกนิดนึงประมาณเซนครึ่งนะของเอสนะหรือจะ2เซนก็ได้นะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ขนาดเชือกของเราด้วยอะค่ะถ้าขนาดเชือกเราเส้นเล็กไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่เรานะแล้วก็เย็บตรงไปเลยค่ะ ง่ายนะเพื่อนๆง่ายมากเลยยังไงก็ดูคลิปเอสแล้วก็ลองทำดูนะคะ โอเคค่ะอีกด้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะ เอสขอเย็บจากด้านล่างขึ้นบนเนาะ เย็บเหมือนกัน2ด้านเลยนะคะซ้ายขวานะโผล่ช่องที่เราจะใส่เชือกรูดเราต้องย้ำหัวย้ำท้ายก่อนเลยเหมือนเดิมค่ะโผล่ช่องไว้ใส่เชือกรูด ส่วนอันนี้คือปากกระเป๋านะคะเพื่อนๆคือด้านนอกเนี่ยด้านโชว์เนี่ยเราต้องโผล่ช่องนะคะเพื่อจะใส่เชือกรูดเรามาดูการเย็บซับในกันนะคะซึ่งเย็บซับในตะกี้ก็เหมือนผ้าด้านนอกตะกี้เลยนะคะเพื่อนๆแต่ชิ้นซับในเนี่ยเราก็ต้องมีช่องไว้เว้นไว้กลับผ้านะคะซึ่งช่องเว้นไว้กลับผ้าคือตรงนี้จริงๆแล้วลงมาประมาณสัก4นิ้วก็ได้นะเพราะว่าช่องเว้นกลับผ้าตรงนี้เอสขอเว้นอยู่ที่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะ เย็บได้เลย อันนี้คือช่องกลับผ้านะคะ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่งค่ะ เย็บเหมือนเดิมเลยค่ะ1ตีนผีโดยรอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นซับในตัวนี้เว้นไว้สำหรับกลับผ้านะคะ อันนี้เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเอสเย็บกดริมเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือด้านถูกนะคะเพื่อนส่วนอันนี้คือด้านผิดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันจะกดอย่างนี้ผ้ามันจะได้ไม่ดิ้น ขั้นตอนต่อไปคือเย็บก้นกระเป๋ากันค่ะ จากที่เราตัดตามแพทเทิร์นตะกี้อะค่ะ1นิ้วอะค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าสันทบปุ๊บมันก็จะได้ประมาณ2นิ้วนะคะเพื่อนๆ การเย็บก้นกระเป๋าในลักษณะนี้ เย็บไปเลยอย่างที่บอกนะ เอจะชอบเล็ง1ตีนผีเป็นหลักเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะเล็งง่าย หรือไม่เพื่อนๆ ถ้ายังไม่แม่นก็ขีดเส้นไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ขีดเส้นแล้วก็เย็บตามเส้นไปก่อนเลยก็ได้นะคะย้ำหัวย้ำท้ายนะคะ เสร็จแล้ว1ด้าน อีกด้านหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมเลย พับเป็นสามเหลี่ยมให้มันอยู่ตรงกลาง อย่างนี้ แล้วก็แบะตะเข็บชิ้นนี้นิดนึงนะคะเย็บ1ตีนผีย้ำหัวย้ำท้าย ไปเลยนะคะ โอเค ย้ำหัวย้ำท้ายเรียบร้อย ผ้าด้านนอกเสร็จแล้ว1ชิ้น ขอซับในค่ะ ซับในที่เราเย็บตะกี้ ย้ำนะ ซับในไม่ได้โผล่ช่องรูดเหมือนตัวนอกนะคะเพราะฉะนั้นพอเราเย็บด้านข้างยาวเสร็จปุ๊บ แล้วก็เย็บตัดก้นกันเลยค่ะ เย็บง่ายๆทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆแนะนำเลยนะทำใช้เองให้ลูกให้หลาน ให้เพื่อนๆของขวัญวันเกิดปีใหม่อะไรพวกเนี้ยสบายๆเลยค่ะ แบะตะเข็บเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะถ้าเราไม่แบะตะเข็บเดี๋ยวตะเข็บข้างใดข้างหนึ่งมันจะหนานะ แนะนำให้เสียเวลาใช้มือแบะตะเข็บนิดนึง หรือไม่เพื่อนๆจะรีดก่อนก็ได้นะคะ โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้ซับในเราก็เสร็จละ ตัวนอกเราก็เสร็จละ แล้วเราก็จะเย็บประกบกันนะคะ โดยชิ้นผ้าชิ้นถูกชนผ้าชิ้นถูก เอ็ดขอกลับผ้าชิ้นตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ อันนี้คือผ้าชิ้นถูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือซับใน ด้านในนี้คือด้านถูก เพราะฉะนั้นเราต้องมาประกบกันอย่างนี้ ประกบกันอย่างนี้แล้วเราก็จะกลัดเข็มหมุดกันค่ะอันนี้คือกลัดเข็มหมุด ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาล็อกสายกับผ้าชิ้นด้านถูกนะคะ นี่คือสายเนาะ สายเส้นยาวนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือเส้นยาว เรามาล็อกกันด้านซ้ายกับด้านขวา อันนี้คือด้านที่เราเย็บซ้ายขวากันนะคะ มันจะอยู่ในรูปลักษณะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเย็บล็อกไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาประกบซับในกันนะคะ เย็บล็อกไปเลยค่ะ กดไว้ธรรมดาเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะโดนล็อกกับเย็บกับผ้าซับในอีกทีนึงนะคะ หนึ่งด้านเสร็จแล้ว ด้านหนึ่งค่ะ เย็บล็อกซ้ายขวาธรรมดาเลยนะ คือเราจะใส่สายยาวก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่เอสขอใส่นะ เราจะล็อกชิ้นผ้าด้านถูกก่อนเลย โอเค อันนี้เอสล็อกเสร็จแล้วนะนี่นะจากที่เอสได้เย็บสายเรียบร้อยแล้วนะ ติดกับผ้าชิ้นด้านถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเย็บกลับกับซับในเนี้ยค่ะเพื่อนๆ เห็นเนาะ อันนี้คือผ้าด้านถูก ด้านตัวกระเป๋า อันนี้คือซับใน เพราะฉะนั้นเราต้องสวมเข้าไปอย่างนี้เพื่อน เห็นไหมคะ อันนี้คือด้านใน นี่คือด้านนอก เพราะฉะนั้นการเย็บตลบกลับนี่คือเราต้องประกบผ้าด้านถูกชนผ้าด้านถูกทุกครั้ง เพราะเดี๋ยวเราจะประกบกลับกันนะคะ การประกบกลับเนี่ยเอสได้โผล่ช่องทางด้านซับในไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับทางซับในกันนะคะเพื่อนๆ เอสขอถอดกล่องนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะวนเกลาโดยรอบเลยค่ะ เดี๋ยวเอสขอวนก่อนนะคะเพื่อนๆ เย็บง่ายๆนะ ทำใช้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ กระเป๋ารูดระบาย รูดไปเลย อันนี้เย็บวนไปเลยนะคะ 1ตีนผีนะ จับผ้า2ชิ้นให้เท่ากันนะคะทำเองใช้ตัวเองง่ายๆน่ารักน่ารักจริงๆแล้วมันอยู่ที่เรา match สี match ผ้ากันด้วยนะเพื่อนๆจะน่ารักไม่น่ารักอ่ะแต่บังเอิญโทนเนี้ยของเอสเป็นโทนสีเหลืองๆเนาะขาวเหลืองคลิปเหลืองอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะอันนี้คือเราวนเรียบร้อยแล้ววนกลับมา1วน1รอบของปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูผลงานกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอสขอกลับกระเป๋าออกมานะคะอันนี้คือช่องที่เอสโผล่ช่องไว้ที่จะกลับวิธีกลับกระเป๋าเนี่ยให้เราล้วงมือเนี่ยจากชิ้นด้านในสุดเลยนะคะเพื่อนๆชิ้นด้านในอย่างนี้แล้วก็ควักออกมาควักออกมาเลยค่ะล้วงออกมาในรูปลักษณะนี้นะกลับออกมานะคะเดี๋ยวเอสขอจัดระเบียบกระเป๋าก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูผลงานอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเอสกลับออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ผ้าด้านนอกอันนี้ผ้าด้านถูกนี่ด้านซับในนะส่วนสายที่เรากิฟไว้ก็นี่ไงกิฟตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ตอนที่เย็บกลับนะคะเดี๋ยวเอสขอกลับผ้าเข้าไปด้านในกระเป๋าก่อนนะจัดระเบียบให้มันสวยๆนะคะเพื่อนๆฟืบเด้ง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 อย่างนี้โอเค จะเสร็จแล้วนะเพื่อนๆแล้วเห็นไหมว่าตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ต้องการซับในก็ให้ล็อกซับในในรูปลักษณะนี้และเย็บกดนะแต่บังเอิญว่าเอสต้องการซับในที่มันเป็นคลิปออกมาเพราะเอสรู้สึกว่าคลิปตรงนี้มันจะสวยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการเย็บให้มันเป็นคลิปอย่างนี้นะคะแต่เอสแนะนำนิดนึงว่าตรงเนี้ยเย็บโผล่ช่องไว้เดี๋ยวเราก็มาเย็บกดคาดอีกทีนึงค่ะเพราะฉะนั้นขอ2ครั้งในการเย็บนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันขั้นตอนการเย็บให้มันเป็นคลิปนะคะเพื่อนๆนี่พยายามดึงซับในด้านล่างเนี้ยค่ะออกมานิดนึงให้มันเป็นโชว์เป็นคลิปเหมือนกุ้นขอบไว้เล็กๆน้อยๆอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือให้จับให้ถนัดนะคะเพื่อนๆจับในรูปลักษณะนี้นะอย่างที่เอสเน้นนะถ้าเพื่อนๆจับไม่ถนัดแนะนำให้เนาหรือไม่ก็กลัดเข็มหมุดทีๆนะคะหรือไม่ก็เย็บไปจับไปเย็บไปอย่าไปเหมือนที่เอสจับเลยนะค่อยๆเย็บนะเพราะรู้สึกว่าไอ้คลิปกุ้นตรงนี้มันน่ารักดีเอสก็เลย turn ขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆเย็บวนโดยรอบไปเลยค่ะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะ พยายามใช้ผ้าสี match กันนะถึงจะได้สวยนะคะเพื่อนๆไปเรื่อยๆได้เลย เดี๋ยวพอรูดปุ๊บมันจะเป็นคลิปขอบของกุ้นตรงเนี้ยนิดนึงมันจะได้ดูน่ารักดีโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเป่า STS เย็บคลิปกุ้นเนี่ยเอสเย็บเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนต่อไปคืออยากให้เพื่อนๆเย็บช่องตรงนี้เพื่อที่จะใส่เชือกค่ะแล้วก็ใน pattern ที่เอสบอกว่าให้เพื่อนๆอ่ะลงมาประมาณนิ้วครึ่งเพื่อนๆเห็นเนาะอันนี้นิ้วครึ่งซึ่งมันเป็นตำแหน่งเดียวกับที่เอสโผล่ช่องตรงนี้ไว้ซ้ายขวาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาขีดเส้นนำทางที่นิ้วครึ่งกันเลยค่ะกับตำแหน่งเดียวกับที่เราโผล่ช่องนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ลงมาก็จากช่องที่เราโผล่ช่องตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆประมาณเซนครึ่งสองด้านเหมือนกันเลยขีดเส้นเลยค่ะลงมาจากตัวกระเป๋าจริงประมาณนิ้วครึ่งโอเคแล้วก็ลงมาจากริมนี้เซนครึ่งตาม pattern ของเอสนะ แต่จริงๆแล้วของพวกนี้ไม่ตายตัวนะเพื่อนๆลองดัดแปลงนะจะให้เล็กให้ใหญ่แล้วแต่ขนาดของเราเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงจักรเย็บกันเลยค่ะอย่างที่เอสบอกนะว่าให้เริ่มเย็บเลยนะคะลงมาปุ๊บนิ้วครึ่งนะคะเพื่อนๆค่อยๆจับนะคะจับไปเรื่อยๆเลยเย็บวนอันนี้เดี๋ยวเย็บวนไปหนึ่งรอบนะคะเย็บวนไปหนึ่งรอบเลยค่ะตามเส้นที่เราขีดเส้นไว้นะคะเพื่อนๆเย็บวนไปหนึ่งรอบย้ำนะคะย้ำหัวย้ำท้ายนะด้านล่างอีกเส้นหนึ่งค่ะขยับมาเลยเย็บวนไปอีกรอบหนึ่งค่ะไอ้เส้นเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาใส่เชือกกันนะวนไปเลยนะคะ เย็บง่ายนะคะเพื่อนๆทำง่ายนะอยากให้ลองทำนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่เราเลยจะเสร็จแล้วค่ะ โอเคเหมือนเดิมเลยค่ะย้ำหัวย้ำท้ายให้เอสนะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาใส่เชือกกันค่ะวิธีใส่เชือกนะคะเอสจะขอใช้ไม้กลับไส้ไก่อันนี้มันจะกิบยังไงเพื่อนๆจับมันคล่อมปลายเชือกอย่างนี้ได้เลยนะคะนี่จับมันคล่อมปลายเชือกอย่างนี้หรือเพื่อนๆมีไม้หรือกิฟอะไรที่มันยาวๆก็สอดได้เลยนะซึ่งไอ้ผ้าที่เราโผล่ช่องคือด้านนี้เพื่อนๆสอดไปเลยนะสอดไปเลยนะคะ สอดมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะโผล่มาฝั่งนี้ค่ะ ค่อยๆหาเขานะในลักษณะนี้เห็นไหมคะได้ละหนึ่งด้านเดี๋ยวเอสขอสอดกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ไงโผล่มาแล้วค่ะเดี๋ยวเอสขอจัดตรงนี้ให้มันดีๆก่อนนะแล้วเราก็แค่ผูกปมเชือกอันนี้นะคะผูกปมในลักษณะนี้เพื่อนๆจะเป็นเชือกในลักษณะแบบไหนก็ได้นะจริงๆแล้วเชือกมีหลายแบบนะเชือกเส้นเล็กเส้นใหญ่อยู่ที่เรานะคะด้านหนึ่งเสร็จแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเอสขอสอดอีกด้านหนึ่งซึ่งอีกด้านหนึ่งอันนี้เราสอดไปฝั่งนี้ใช่ไหมคะส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราจะสอดสลับด้านมาฝั่งนี้เพื่อนๆไม่งงเนาะเราแค่สอดสลับด้านกันแค่นั้นเองเดี๋ยวเอสขอสอดเชือกก่อนส่วนทางกันได้เลยนี่ไงมันโผล่มาแล้วเห็นไหมเพื่อนๆปึ๊บอีกด้านหนึ่งเอสขอหมุนผ้าเพื่อที่จะสอดกลับไปอีกด้านหนึ่งกิฟมันไปเลยนะคะกิฟมันแล้วก็สอดเข้าไปสอดสอดสอดโผล่ช่องมันก็จะโผล่ด้านที่เราโผล่ช่องไว้โอเค เดี๋ยวเอสขอมัดเชือกก่อนละกันค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะจากช่องซับในที่เราโผล่ช่องไว้นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเย็บปิดไปเลยค่ะถ้าเพื่อนๆไม่เย็บปิดเพื่อนๆจะสอยก็ได้นะอยู่ที่เราเลยนะคะเพราะว่าปิดช่องนิดเดียวเองที่เราโผล่ช่องมานะคะไว้กลับตะกี้เรามาดูผลงานสำเร็จกันดีกว่าค่ะเรียบร้อยค่ะผลงานของกระเป๋ารูดย่นของเอสเองเทสได้ทำขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะมันน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆเข้าใจไหมเอ่ยวิธีการทำนะคะนี่ไงเอสสะพายให้ดูนะเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆอย่างที่เอสบอกนะเพื่อนๆจะเป็นการตัดต่อก้นก็ได้นะคะหรือจะไม่ตัดต่อก้นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะลอง adapt ดัดแปลงกันนะคะเพราะฉะนั้นเอสฝากไว้หน่อยนะเพราะว่าคลิปเอสน่ะอยากจะแบ่งปันอยากจะให้เพื่อนๆทำสร้างรายได้ขึ้นมาจริงๆถ้ายังไงคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะตามไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ